นะครับบรรยากาศของอยู่ของกิน หลากหลายนะครับ นี่กับข้าวก็มี พี่น้อง ฟังข้างนี่ก็มี
มีเลยเนาะ
มีอย่างนี่โอ้ย่าง
จ้า
ย่างกบวัวกบตัวนี้พี่น้อง
อ่อมกบจ้า
อ่อมกบก็มีพี่นะโอ้ยน่ากินหลากหลาย
ได้อย่างแดง
ที่นะครับโอ้นะครับ
ของหลานโอ้
มาเอาเด้อพี่น้องมาอุดหนุนกันพี่นะครับของอยู่ของกินตลาดนัด ไทยลาวโพนพิสัยนะครับนี่จุดผ่อนปลน พี่น้อง นะครับมาเบิ่ง มาเรียกซื้อเรียกหาแนวกินกันพี่น้องพี่ ภาพบรรยากาศนี่นะครับของกินหลายบรรยากาศคึกครื้นคึกครื้นนะครับวันนี้ เพื่ออยากได้เห็ดกับมาได้อพี่น้องเด้อ เห็ดนะครับจากฝั่งลาวนี่หอยกับมี หอยก็มีนี่พี่น้อง หอยก็มีเด้ออยากได้หอยก็มี อยากได้เห็ดก็มีนี่สาวลาว เอามาขายเองเนี่ยนี่พี่น้อง
เห็ดเยอะอย่างเงี้ยมันพอละเดียวน่ะ
สาวลาวเอาเห็ดมาขายนี่จากฝั่งลาวนี่พี่น้องมาอุดหนุนกัน นะครับ อาหารป่าอาหารพื้นบ้านเฮา
เอาหลายแท้
นะครับ โอ้หลากหลายนะครับ วันนี้
จะเป็นร้อย
ภาพบรรยากาศคือ คึกคักคึกคักนะครับ นี่พี่น้องมาอุดหนุนเห็ดเผาะเด้อ เห็ดเผาะเห็ดเผาะเพราะว่าสิเป็นอันนี้เห็ดอีหยังก่อนนี่คุณแม่เนี่ย
โอ้ยได้มัน
เห็ดปวกไม่น้องว่าเห็ดปวกเป็นว่า เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดเผาะ
หนังนี่บ่
นี่พี่น้อง จะเป็นอาหารปลากับมีเป็นแมง
แม่งอีหยัง
แมงแคง แมงดา
โอ้ยแม่งแค่ทอดตัวนี้
นะครับ ภาพบรรยากาศที่พี่น้องโอ้แมง
โอ้ย
แมงมัน ตะกับแตนโอ้มีหลายหลาย นะครับ
ย่างมันนี่มันพออึ่งอึ่งย่าง
ของป่าคุณเด้ครับ
ฮะ ไหน
นะครับภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศนี่ร้าน นี่นะครับ นี่เด้อพี่น้องภาพบรรยากาศ นะครับ นี่นะครับมาเอามาเอามาอุดหนุนกัน พี่พี่น้องของกิน โอ้หลากหลายหลากหลายนะครับ วันนี้บรรยากาศ บรรยากาศตลาดแตกนี่ครับบรรยากาศตลาดแตกเด้อพี่น้องเด้อ ของกิน มากไม่เลยพี่นะ
ขวาไปใส่กับพ่อใส่ขวา
อีกนะครับ พี่นะโอ้ร้านนี้ก็มีเห็ดเผาะเห็ดเผาะ
รถเท่าไหร่ล่ะนี่
นะครับ
เออ คือกัน
เออพี่น้องบรรยากาศคึกครื้นคึกครื้นนะครับของกิน โอ้หลายหลายหลายนะครับ
แล้วนี่มายืนอยู่ข้างหลัง
อืมก็มีอยู่ไกลกันเยอะ
นี่เครื่องจักสานพี่น้องจากฝั่งลาวโอ้เป็นหวดเป็นเอียงเป็นเฮ็ดมาขายดีคักนะครับพี่มะนาวมะนาวของกินหลากหลายนะครับพี่แม่ค้าแม่ขายเอามาขายนะครับ โอ้หลายหลายแนวอยู่แนวกินพี่น้องมาอุดหนุนกันพี่น้องนะครับภาพบรรยากาศพี่น้องของกินเผือกก็มีตัวนี้ โอ้เผือกเนี่ยก็เลยอยากได้ไปปลูกกับมาเอาพี่น้อง